ค่ะเมื่อตอนคลิปนะคะที่หนึ่งนะคะกับคลิปที่สองเราพูดถึงนะคะ episode แรกของเราก็คือการพูดถึงเรื่องของกราฟในหนึ่งมิตินะคะคราวนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาลองดูโจทย์นะอันนี้จะเป็นโจทย์ปีเก่านะคะมันจะไปปรากฏอยู่ตอนที่เป็นปีนะคะห้าห้านะคะข้อพิเศษของโจทย์ข้อนี้คือมันออกเหมือนกันค่ะลูกออกมาเหมือนกันในปีนะคะทั้ง ห้าห้าแล้วก็ห้าหกนะคะคราวนี้สิ่งที่โจทย์เขาอยากได้เนาะหวังว่าจะมีโจทย์อยู่ในมือนะคะลูกเขาบอกว่าอนุภาคหนึ่งนะคะเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงบนแกน x ถ้าความสัมพันธ์ของความเร็วและเวลาแสดงได้ดังกราฟโดยที่ค่าของความเร็วที่เป็นบวกแสดงถึงการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในทิศบวก x จงหาเวลาที่อนุภาคใช้ในการเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างนะคะตำแหน่งณเวลา t เท่ากับศูนย์แล้วก็เวลาที่นะคะ t เท่ากับ ที หนึ่ง นั่นหมายความว่าตรงนี้ลูกเริ่มจากศูนย์ค่ะเขาให้หาจากตรงนี้มาในระยะที่เป็นสมมุติเวลาตรงนี้เป็นเวลา x แล้วกันเนาะนะคะข้อควรรู้คืออะไรกราฟแบบนี้นะลูกนะคะหนึ่งเลยดูกราฟก่อนกราฟอันนี้เป็นกราฟ วี ที พอเป็นกราฟ วี ที เสร็จปั๊บนะคะถ้าลูกจะจำได้การพิจารณา area หรือพื้นที่ใต้กราฟคือเอาแกนดิ่งคูณกับแกนนอนปรากฏว่าสำหรับข้อนี้ค่ะลูก area หรือพื้นที่ใต้กราฟจะมีความหมายเป็นค่าของการกระจัดซึ่งมันจะไปตรงกับตัวแปรที่โจทย์อยากได้ถามว่าโจทย์อยากได้การกระจัดเลยหรือเปล่าเปล่าลูกโจทย์อยากได้ว่าเวลานะคะที่นะคะทำให้นะคะมันเกิด s เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคือคำว่าครึ่งนะลูกนะจาก s ที่มีเวลาเท่ากับ ที หนึ่ง นั่นหมายความว่าไงลูกข้อมูลตรงนี้นะอันนี้อาจจะยาวไปนิดนึงนะคะหดกลับมานิดนึงสมมติตรงนี้เป็นระยะที่เกิดนะคะเป็นเวลานะคะ x ของเราก่อให้เกิดพื้นที่ใต้กราฟข้อควรรู้ก่อนคืออะไรมันเป็นกราฟ วี ที ลูก area คือการกระจัดโอเคนะคราวนี้เรามาเริ่มใช้เงื่อนไข เงื่อนไขที่โจทย์ให้มา โจทย์ต้องการเวลาที่ s มันเป็นครึ่งหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าดูจากข้อมูลตรงนี้ลูก ถ้าระบายไปหมดเลย ตรงนี้ค่ะลูกจะเป็น s ที่มี t เท่ากับ ที หนึ่ง แต่ถ้าสมมติระบายสีแดงตรงนี้ คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของ s ที่ t มันมีค่าเป็น ที หนึ่ง แบบนี้ ทันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไร s ที่เป็นเงื่อนไขค่ะ ถ้าบอกว่าเรามีพื้นที่ตรงนี้นะ เรามีพื้นที่สีแดงที่เรากำลังหาอยู่ สีแดงมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นึกออกไหม จะมีค่านะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของตัวสามเหลี่ยมเต็มตรงนี้ลูก ทันนะ หมายความว่าไง ตรงนี้เราจะแปลงหน่วยกันนะคะ ตรงนี้มันจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ดูนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูงก็คือคูณกับ x ได้เลย แล้วก็คูณกับผลบวกของคู่ขนาน งานจะงอกลูกเพราะอะไร ถ้าสมมุติเรามาดูจากกราฟตรงนี้ลูก ไอ้เส้นตรงนี้สมมติเป็น v เฉยๆ มันจะกลายเป็นว่าผลบวกของคู่ขนานต้องเกิดกับการนำ v บวกกับค่าของ v ศูนย์ แล้วตัวข้างหลังค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคือจากศูนย์ถึง ที หนึ่ง มันคือ ที หนึ่ง ได้เลยลูก แล้วสูงก็คือจากศูนย์ถึง v ศูนย์ ก็คือ v ศูนย์ ได้เลยนะคะ ลองมาเช็คตัวแปรลูก x คือตัวที่โจทย์นะคะเขาถามหาจากเราอยู่ โอเคไหม v ศูนย์ เป็นค่าคงที่ที่โจทย์ให้มา ที หนึ่ง เป็นค่าคงที่ ไอ้นี่เหมือนเดิมคือ v ศูนย์ ขาดใครลูก ขาด v นะคะ เวลาทำโจทย์ฟิสิกส์ข้อควรรู้ถ้าอยู่ใน เจ็ด วิชาสามัญเนี่ย ตั้งไปเลย โจทย์อยากได้อะไรตั้งตัวนั้นก่อน ขาดอะไรค่อยมาดู ถามว่าถ้าเราดูจากรูปเนี่ย เราจะสังเกตนะลูก รูปใหญ่มันคือรูปนี้นะคะ ไอ้นี่เป็นขีดของ ที หนึ่ง ไอ้นี่เป็นขีดของศูนย์ นี่เป็นขีดของ v ศูนย์ เรามีเส้นตรงนี้คือเส้น x นะคะ แล้วเราก็ทำการไอ้นี่ลงมาถูกไหม แล้วบอกว่าณตำแหน่งตรงนี้มันคืออะไร มันคือ v เฉยๆ เรากำลังจะทำการเทียบสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ เทียบรูปเล็กนะคะ รูปเล็กคือรูปนี้ เทียบสามเหลี่ยมคล้ายรูปเล็ก รูปเล็กจะกลายเป็นว่าถ้าเรานะคะ ดูแค่เส้นตรงนี้มันจะกลายเป็นเราเอา ที หนึ่ง ลบออกด้วย x ทันครูไหม ที หนึ่ง ลบ x นะลูก อันนี้จะใช้บ่อยเพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ มันจะเป็นการพิจารณาค่าของตัวแปรที่ขาดในรูปของตัวแปรที่โจทย์ให้เรามา ข้อนี้ยากนะลูกเพราะว่าหลายสเต็ปนะคะ ลองดูให้เข้าใจเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราลองมาเขียนระยะ ไอ้นี่จะเป็น ที หนึ่ง ลบ x สูงเป็น v ที่เราหาอยู่ รูปใหญ่ นะคะรูปใหญ่จะกลายเป็นตรงนี้เป็น ความยาวตรงนี้นะเป็น ที หนึ่ง ไปเลยสูงเป็นค่าของ วี ศูนย์ สังเกตนะลูกแล้วเราก็จะเทียบรูปเล็กกับรูปใหญ่จะกลายเป็นว่า v ส่วนด้วย ที หนึ่ง ลบ x จะมีค่าเท่ากับ v ศูนย์ ส่วนด้วย ที หนึ่ง เพราะฉะนั้น v ที่เราหาอยู่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของ v ศูนย์ ส่วนด้วย ที หนึ่ง ทั้งหมดคูณกับพจน์นี้นะคะที่จะย้ายขึ้นไปกลายเป็น ที หนึ่ง ลบ x นะคะพอเราได้ v เสร็จปั๊บอันนี้เป็น part ทดของเรานะคะเราก็เอาค่าของ v เนี่ยกลับไปแทนสังเกตนะลูกตั้งอะไรไว้ตั้งแต่ตอนต้นที่โจทย์ถามหาลูกใช้ยาวเลยค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะใช้ต่อไปได้เลยโอเคนะลูกเสร็จปั๊บเอากลับมาแทน นะคะครูลืมไปอันนึงนะตรงนี้ขออนุญาตเติมใน keyword ของคำว่าครึ่งก่อน ไม่งั้นโจทย์จะไม่ครบนะคะอันนี้ครูลืมแทนหนึ่งส่วนสองตั้งแต่ต้นนะเสร็จปั๊บสิ่งที่เราจะทำคือเอาหนึ่งส่วนสองตัดหนึ่งส่วนสอง นะคะเก็บ x ไว้ก่อนตรงนี้จะกลายเป็น x นะคะแล้วก็ไปเอา v ที่หาได้เมื่อกี้มาแทน v ตรงนี้คือ v ศูนย์นะคะส่วนด้วย ที หนึ่ง คูณกับนะคะ ที หนึ่ง ลบ x อันนี้ v เฉยๆนะเรากำลังจะต้องเล่นกับการจัดรูปลูกพอเป็น ที หนึ่ง ลบตรงนี้เสร็จปั๊บนะคะอย่าลืมว่านางบวกอยู่กับ v ศูนย์ เฉยๆซึ่งจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ที หนึ่ง v ศูนย์ สังเกตพจน์นะลูกไอ้นี่มีหนึ่งพจน์หลักเอา x เข้ามาคูณแล้วเป็นหนึ่งพจน์นะไอ้นี่ก็เอา x มาคูณแล้วเป็นหนึ่งพจน์ไอ้นี่ก็มีอีกหนึ่งพจน์ข้อสังเกตคือทุกพจน์มีค่าของ v ศูนย์ หมดเลยพอมี v ศูนย์ หมดเลยเหมือนกับการนำค่าของ v ศูนย์ เนี่ยหารตลอดทั้งสมการพอหารตลอดทั้งสมการเสร็จปั๊บทำการจัดรูปแล้วลูก x อยู่นอกสุดเก็บไว้ก่อนนะคะตรงนี้จะกลายเป็นเอา ที หนึ่ง เข้ามาจะกลายเป็น ที หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง ลบด้วย x ส่วน ที หนึ่ง ทันนะแล้วตรงนี้ v ศูนย์ ตัดไปนะคะตัดแล้วไม่เป็นศูนย์นะลูกเวลาตัดแบบนี้ถ้ากลัวผิดเลขมันหารค่ะเลขเดียวกันหารเลขเดียวกันจะต้องมีค่าเป็นหนึ่งโอเคนะเสร็จปั๊บตรงนี้บวกหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เหลือเหมือนเดิมคือเศษหนึ่งส่วนสอง ที หนึ่ง ทันนะ แล้วมันจะกลายเป็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้ เป็นแบบนี้ลูก นะคะ อันนี้ตัดผิดนะไอ้นี่ต้องเป็นหนึ่ง มันจะกลายเป็นว่าพอเรา x เข้ามาแทนดูนะลูกเอา x เข้ามาเจอตรงนี้จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ลบออกด้วย x กำลังสองลบ ที หนึ่ง แล้วครูแอบย้ายตัวนี้กลับไปเลยนะตรงนี้เป็นลบ หนึ่งส่วนสองแล้วก็ t หนึ่งเหมือนกันกลายเป็นศูนย์ นะคะพอทำแบบนี้เสร็จปั๊บ นะคะสิ่งที่เราจะได้มาคือยังไง มีตัวข้างล่างเป็นสองกับเป็น t ค่ะลูกวิธีการคือคูณสอง t หนึ่งนะคะตลอดสมการ นะคะเพื่อจัดรูปของสมการมันจะกลายเป็นว่า ดูนะพอจัดรูปเสร็จปั๊บนะคะมันจะกลายเป็นเรามีค่านะคะพร้อมขออนุญาตนะ ลบตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยเพราะเราจะจัดรูปเขาใหม่กันมันจะกลายเป็นว่าเราจะเป็นมีค่าเป็น สอง x กำลังสอง สอง x กำลังสองแล้วนะลูกแล้วก็ลบกับ ต้องบวกสิ ตึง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  อ่ะ ใจเย็นนะคะลูกนะอ่ะเอาตรงนี้มาคูณตัวนี้ก่อนจากพจน์ตัวแรกนะคะมันจะเป็น สอง x กำลังสองเครื่องหมายเป็นลบเนาะพจน์ถัดมานะคะให้มี x ก่อนก็คือตัวนี้จะกลายเป็น ลบกับ นะคะ สี่ ที หนึ่ง x โอเคนะลูกแล้วก็พจน์สุดท้ายไปบวกกับ ที หนึ่งกำลังสองติดนิดนึงนะคะเมื่อกี้นะแล้วก็จะกลายเป็นศูนย์ความหมายของตรงนี้คืออะไรความหมายของตรงนี้คือ a จะมีค่าเท่ากับสองมี b เท่ากับลบ สี่ ที หนึ่ง แล้วก็นะคะมี c เท่ากับค่าของ ที หนึ่งกำลังสองนะคะเราเอาเขามาเทียบกับอะไรลูกในพจน์ที่เรามีเป็น ax กำลังสองบวกกับ bx บวกกับ c แล้วเท่ากับศูนย์ พอเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บเราก็จะเอามาเข้าสูตรค่ะลูกว่าเราสามารถแก้ x ได้จากลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ตรงนี้เราก็จะกลายเป็นว่าเราจะแทนค่าเป็นตรงนี้นะคะลบ b ก็คือลบของลบ สี่ ที หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สี่ ที หนึ่ง นะคะครูแอบทดด้านล่างนิดนึงนะ สอง เอ ก็คือเอาสองคูณกับสองนี่ก็ส่วนด้วยสี่แล้วค่อยบวกลบ ตรงนี้แยกกันมา ทันนะลูกพอตรงนี้เสร็จปั๊บก็จะกลายเป็นว่า b มันคือลบสี่ก็จะกลายเป็น สิบหก ที หนึ่งกำลังสองลบสี่คูณ a คือสองคูณกับ c คือ ที หนึ่งกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย สอง เอ คือ สี่ เหมือนกัน ทันนะลูกนะคะถ้า นะคะใครจดฝั่งนี้อยู่แล้วยังจดไม่ทันกด pause เลยค่ะลูกจดให้เรียบร้อยก่อน โอเคนะแล้วครูจะลบฝั่งนู้นแล้วค่ะ พอเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บหมายความว่าไงลูกพอเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บนะ เราก็จะมาดูว่าแล้วเราจะหาค่าอย่างไรข้อนี้เป็นเรื่องของการจัดรูปข้อควรระวังสำหรับรูปนี้คือลูกห้ามคิดว่า เอ้าก็ระยะครึ่งหนึ่งนี่ตอบใช้เวลาครึ่งหนึ่งได้เลยอันนี้ไม่ได้รูปทรงเขาไม่ใช่นะคะรูปทรงเดียวกันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะผืนผ้าที่สองฝั่งเนี่ยจะได้มีค่าเท่ากันนะคะมันถึงจะตอบแบบนั้นได้เลยลบกันผ่านมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อก็คือในเฟสที่ว่าพอเราได้ตัวเลขตรงนี้เสร็จปั๊บที่เหลือเรื่องการจัดรูปลูกเรามาควบกันนิดนึงนะไอ้นี่เป็นสิบหก แปดนะคะคูเอ่อโทษทีสี่คูณสองกลายเป็นแปดมันจะกลายเป็นว่าเราได้ไปเลยลูกฝั่งนี้เราจะได้ x นะคะมากลายเป็น x มีค่าเท่ากับนะคะไอ้นี่เหลือแค่ ที หนึ่ง ตัวเดียวแล้วนะแล้วบวกลบกับ square root สิบหกลบแปดเหลือแปดคูณกับ ที หนึ่ง กำลังสองไอ้ตัวนี้ยังถูกส่วนด้วยนะคะค่าของสี่อยู่เหมือนเดิมข้อควรรู้ของการถอด square root แปดมันจะแยกเป็นสองคูณสองคูณสอง ที หนึ่ง กำลังสองจะแยกเป็น ที หนึ่ง คูณกับ ที หนึ่ง วิธีการถอด square root นะคะเอาออกมาตัวเดียวลูกตรงนี้จะกลายเป็น ที หนึ่ง บวกลบกับเอาออกมาหนึ่งตัวนะคะไอ้นี่จะกลายเป็นสอง ที หนึ่ง root สองส่วนสี่พอเป็นแบบนี้มองยากค่ะลูกคูณสองส่วนสองก่อนพอคูณสองเสร็จสองเสร็จปั๊บไอ้นี่จะกลายเป็น นะคะไอ้นี่ตัดนะไอ้นี่เป็นหนึ่งส่วนสองส่วนตัวนี้จะกลายเป็น ที หนึ่ง ไม่บวกก็ลบแล้วนะแล้วตรงนี้กลายเป็น root สองของ ที หนึ่ง ส่วนควบกันคือสอง ข้อควรรู้ของตรงนี้คืออะไรลูก root สองตรงนี้ค่ะ root สองมีค่าเป็นอะไรเอ่ย root สองมันจะมีค่าเป็น หนึ่งจุด สี่หนึ่ง สี่ พอมันจะมีค่าเป็นนะคะ root สอง อันนึงคือ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ในความหมายของเราคือเราควรจะใช้ค่าไหนเป็นคำตอบ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะลองก่อนนะลูกเรามี ที หนึ่ง เป็นตัวซ้ำค่ะลูกพอเรามีตัว ที หนึ่ง เป็นตัวซ้ำเสร็จปั๊บเนี่ยเราควรจะนะคะลองดึงตัวแปรดูซิว่าน่าจะดึงตัวไหนออกมาได้ ไอ้นี่ตกไปตัวหนึ่งนะคะ รูทสองคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ข้อควรรู้คืออะไรมีอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ บวกไปกับอีกสองกลายเป็น สามจุดสี่หนึ่งสี่ ซึ่งช่วงของเรานะลูกมันอยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึง ที หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้พจน์ของบวกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ค่ามันจะ เกินค่ะลูกเวลามันจะเกิน ที หนึ่ง ค่ะลูกมันจะวิ่งไปทางขวาอีกของสมการซึ่งสิ่งที่เราต้องการเราต้องการทางซ้ายนั่นหมายความว่าดึง ที หนึ่ง ออกนะจะกลายเป็นสองลบ รูทสอง ส่วนสองทั้งหมดคูณกับ ที หนึ่ง นี่คือค่าของคำตอบ นะคะครูสรุปนะคะ step ในการทำของข้อนี้ให้นะลูก step ในการทำของข้อนี้คือหนึ่งเขาให้กราฟมา ลูกต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนโจทย์ให้อะไรมาบ้างแล้วโจทย์จะเอาอะไร สอง เห็นกราฟแปลความหมายของกราฟ ว่าใน part ที่โจทย์เขาอยากจะได้หรือให้มาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรบ้างกับกราฟของเรานะคะ step เวลาจะเริ่มทำจริงๆโจทย์ถามหาอะไรตั้งจากตัวนั้น นะคะแล้วเวลาทำทดนะกระดาษเป็นสองฝั่งเลยลูกฝั่งซ้ายเอาไว้ตั้งสมการที่โจทย์ให้นะคะฝั่งขวาเนี่ยลูกเอาไว้ทดหาตัวแปรสำคัญนะคะลองทำดูอันนี้เป็นข้อแรกค่ะลูกที่ปรากฏในปีห้าห้านะคะเดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะคะกับของปีถัดไปคือปีห้าหกลูก อ่ะเราผ่านปีห้าห้าไปนะคะซึ่งถือว่าหนักหน่วงพอสมควรอย่าลืม step นะลูกหนึ่งอ่านโจทย์ให้เข้าใจสองดูว่ากราฟเขาให้อะไรมาสามดูซิว่ากราฟของเราวิเคราะห์ไปหาตัวแปรไหนได้บ้างนะคะตัวถัดมาก็คือว่าถ้าอยากเริ่มทำโจทย์ถามหาอะไรตั้งตัวนั้นก่อนเลยลูกถ้าตัวแปรไหนขาดนะคะให้กลับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าพอจะเทียบอะไรได้บ้างได้บ้างนะเรื่องของการทำกราฟให้พิจารณาเรื่องพื้นที่ใต้กราฟให้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่สมควรจะทำคือการทบทวนนะคะสูตรของพื้นที่ที่เรียนมาแล้วตั้งแต่มัธยมต้นคราวนี้มาดูข้อที่เบาลงบ้างข้อนี้เนี่ยมาออกอยู่นะคะในปีถัดมาเลยนะคะแต่ว่าข้อนี้ง่ายกว่าเยอะ อ่ะ ครูทำโจทย์ไปพร้อมพวกเราเลยนะเขาบอกว่าพิจารณากราฟนะคะของการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะลูกนะจึงเขียนกราฟระหว่าง v และ t นานเท่าใดนับจากจุดเริ่มต้นจึงจะกลับมาอยู่ที่เดิม ใน concept นะลูกนะอันนี้เป็นปีของปี ห้าหกเขาถามว่านานเท่าใด นะคะวัตถุจึงจะกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นถ้าจุดเริ่มต้นค่ะลูกหมายความว่าซิกมา S N ผลรวมของการกระจัดมีค่ากลายเป็นศูนย์ นึกออกไหมกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะและในลักษณะของกราฟเป็นแบบนี้ลูกเขาให้กราฟมาเป็นกราฟ V T ไอ้นี่หวานหมูนิดหนึ่งนะคะเป็น V T แล้วกลายเป็นยังไงมันกลายเป็นว่า วัตถุขึ้นไปนะคะตรงนี้นะมีความเร็วต้นเป็น V ศูนย์ วิ่งผ่านมาเรื่อยๆข้อควรรู้คืออะไรเขาถามหาตรงนี้ค่ะลูก T ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะคะเมื่อเป็นจุดสมมุติว่า การกระจัด กลายเป็นศูนย์เพราะการกระจายกลายเป็นศูนย์หมายความว่าไงกราฟแบบนี้ค่ะลูกมันจะเหมือนข้อเมื่อกี้คืออะไรคะความหมายของ area หรือพื้นที่ใต้กราฟเอา v คูณ t มันคืออะไรอยู่แล้วการ กระจัด ถ้าอยากชัดเจนในการเป็นเวกเตอร์ใส่ v เลยค่ะลูกเติมเองนะคะแล้วข้อควรรู้ของเราคืออะไรอยู่ด้านบนมันเป็น บวกอยู่ด้านล่างมันเป็น ลบนั่นหมายความว่าไงลูกก็แค่เอาสามเหลี่ยมสองตัวนี้มาจับเท่ากันค่ะแค่นั้นเลยโอเคไหมซึ่งหมายความว่าไงลูกข้างบนมันคืออะไรคะสามเหลี่ยม ที่อยู่ด้านบนต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง นั่นหมายความว่าไงคะไอ้ตรงนี้มันเป็นเส้นตัดสามเหลี่ยมเท่ากันสามเหลี่ยมเท่ากันถ้าตรงนี้บอกว่านะคะข้ามมาภายในโจทย์บอกว่ามันคือคาบ ไอ้นี่ก็จะควรจะเป็นเท่าไหร่ ตอบเลยแล้วกันเนาะสองคาบหรือสองค่าของ t ใหญ่นะคะควรจะเรียกทับในตัวศัพท์ไปนิดนึงเนาะหมายความว่าสามเหลี่ยมบนต้องเท่ากับสามเหลี่ยมล่างเวลาก็ควรจะเป็นไงกันเท่ากันนะคะรวมถึงว่าระยะของตรงนี้ก็ต้องเป็นไงกันด้วยไอ้นี่ก็ต้องเป็น v ศูนย์ด้วยแต่ติดค่าเป็น ลบ โอเคไหมหมายความว่าสามเหลี่ยมบนต้องเท่ากับสามเหลี่ยมล่างสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเอา v ศูนย์คูณ t นึกออกไหมคะด้านล่างก็ต้องเท่ากันเหมือนกันนั่นคือเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ v ศูนย์เท่ากับ t เท่ากันหมดนะลูกทั้งสองฝั่ง โอเคนะนั่นหมายความว่าถ้าเรากำหนดว่านะคะไอ้นี่เป็น t ตัวที่หนึ่งไอ้นี่เป็น t ตัวที่สอง t หนึ่งก็ต้องเท่ากับ t สองค่ะเพียงแต่สิ่งที่โจทย์ถามหา ไอ้นี่เนี่ย มันก็ห่างมาเป็นระยะ t เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรานับจากจุดเริ่มต้นถ้าลูกนับจากจุดเริ่มต้นนะคะมันคือการนับจากศูนย์ มาถึงนี่เป็น t ถึงนี่เป็น สอง t ค่ะอย่าลืมนะนานเท่าใดนับจากที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่จึงจะกลับมาอยู่ที่เดิมให้ตอบว่า t ที่เราต้องการมีค่าเป็น สอง t เริ่มต้น ง่ายมากค่ะข้อนี้เราจบนะคะ part ของการเคลื่อนที่แนวตรงในหนึ่งมิตินะคะใน part ของเรื่องกราฟกันไว้แค่นี้นะคะเพราะปีห้าเจ็ดไม่มีข้อสอบเดี๋ยวมาลองดู episode อ๋อ episode สองนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของแรงมวลและการเคลื่อนที่